คุณพ่อใช้อาชีพอะไรออกรถคะวันนี้
อาชีพหาของเก่าครับรับซื้อของเก่า
ออกง่ายไหมคะ
ออกง่ายครับ
ออกง่ายเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับน้องแนนศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวบุรีรัมย์นะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ เราส่งมอบรถกันอีกแล้วนะคะ ให้คุณพ่อบุญนวลนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณพ่อบุญนวลมารับรถถึงหน้าร้านเลยทีเดียว เดี๋ยวทักทายกันสักหน่อยนึง สวัสดีค่ะนะคะ จากหน้าร้าน หน้าร้านเลยนะคะ แล้วชอบถูกใจเลยนะคะถูกใจเลยค่ะพ่อ
ถูกใจเลย ถูกใจไหมดูแลตั้งนานแล้ว
อ่านะคะ
อาชีพหาของเก่าครับรับซื้อของเก่า
ค่ะ ออกง่ายไหมคะ
ออกง่ายครับ
ออกง่ายเลยนะคะ ได้โปรโมชั่นแบบดีๆ แบบนี้นะคะพร้อมโปรฟรีดาวน์ไปเลยนะคะสำหรับคันนี้รถครอบครัวเพลาลอยผ่อน สามพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้รับรถไปแล้วเราก็ยินดีด้วยนะคะ ขอให้พ่อรับรถไปแล้วนะคะ กิจการรุ่งเรืองนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะนะคะ